สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 10 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ หลังจากกระพริบตาไม่กี่ครั้ง ซูรี่จือก็โต้กลับ ไม่มีทาง เมื่อเราพบกันครั้งแรกเขาให้ปลาแห้งแก่ข้า นั่นคือก่อนที่เขาจะรู้ว่าข้ามาจากสถาบันไหน มุมปากของเย่ซิงหรานเริ่มกระตุก มั่นใจขนาดนั้นได้ยังไง ข้าพนันได้เลยว่า กลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้ากำลังเฝ้าดูเจ้า และวางแผนที่จะเข้าหาเจ้า ถ้าไม่เชื่อก็รอดู เมื่อเขากลับมา เขาจะคิดหาทางเข้าใกล้เราอย่างแน่นอน ซูรี่จือมองไปในทิศทางที่ถังหลินได้จากไป เขาน่าจะกลับมาตอนนี้ไม่ใช่เหรอ การดูถูกเหยียดหยามมาจากคำพูดของเย่ซิงหราน เขาอาจจะไปห้องน้ำหลังจากกินมากไป อะไรนะ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงถังหลินก็ยังไม่กลับมา เขาใช้เวลานานในห้องน้ำ เขาคงกินเยอะแล้วแล้วก็ถ่ายออกมาเยอะงั้นเหรอ ซูรี่จือพึมพำ ไปหาเขาสิ เย่ซิงหรานสั่งให้ซูรี่จือ จุดเริ่มต้นของพายุดังก้องอยู่ในอกของเธอ เหตุผลที่เธอบังคับให้เขาจ่ายเงินก็เพราะว่า เธอไม่มีเงินเช่นกัน เนื่องจากพวกเขามาที่นี่เพื่อเป็นตัวแทนของโรงเรียนซือไดเคอร์ เธอไม่ได้นำเงินสดมาเลย ไม่นานก่อนที่ซูรี่จือจะลากตัวอ้วนของเขากลับมา ข้าหาเขาไม่เจอพี่ใหญ่ซิงหราน ข้าคิดว่าเขาไปแล้ว ข้าพนันได้เลยว่า เป็นเพราะท่านหยาบคายกับเขามาก เขาอาจจะไปหลังจากจ่ายเงินดูสิ ข้าบอกท่านว่า เขาไม่ได้พยายามเข้าใกล้เรา เย่ซิงหลานกล่าวว่า นี่คือสิ่งที่เรียกว่า การจับโดยการปล่อยเจ้ารู้หรือไม่ งั้นเราไปกันเถอะ เธอลุกขึ้นกับซูรี่จือและออกเดินทาง ลูกสองคนเดี๋ยวก่อน ไม่ไปจ่ายตังก่อนเหรอ พนักงานมาอยู่ทั้งสอง ระหว่างทางเดินกลับโรงแรมถังหลินอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกระปี้กระเป๋า เมื่อลมทะเลเย็นๆพัดผ่านใบหน้าของเขาสำหรับการจ่ายเงิน เขาจะไม่ทำแบบนั้นถ้าซูรี่จือไม่สัญญาว่าจะจ่าย มันเป็นอาหารราคาแพง เขาไม่เชื่อว่านักเรียนของโรงเรียนซือไดเคอร์จะขาดแคลนเงิน แต่ทว่าสิ่งที่ทำให้เขาอารมณ์ไม่ดีคือเย่ซิงหรานพยายามใช้ประโยชน์จากเขา และวิธีที่เธอปฏิบัติต่อเขาอย่างดูถูก เธอทำเหมือนกับว่าการทานอาหารกับข้าเป็นงานการกุศล เนื่องจากเธอมองแบบนั้น เธอจึงสมควรจ่ายเงินเองได้ ข้าจะเก็บเงินไว้ ความคิดถึงของเธอทำให้เขากรอกตา ด้วยเหตุนี้ถังหลินจึงไม่รีรอที่จะจากไปในทันที ทำไมข้าต้องรอนักเรียนโรงเรียนซือไดเคอร์พวกนั้น ถ้าพวกเขาดูถูกข้า ถ้าพวกเขาไม่ต้องการเป็นเพื่อนกัน ข้าก็จะรักษาระยะห่างไว้ โดยธรรมชาติแล้วถังอูหลินมีกำไรของตัวเอง และจ่ายส่วนแบ่งในใบเรียกเก็บเงินนี้ เขาจ่าย1 ใน 3 วันนี้เขาตามใจตัวเองจริงๆ ดังนั้น เขาจึงเริ่มนั่งสมาธิทันทีที่กลับมาถึงโรงแรม แน่นอนว่าเขาไม่ลืมที่จะปิดกั้นหมายเลขของซูรี่จือจากเครื่องสื่อสารวิญญาณของเขา เขาไม่ต้องการปัญหาใดๆ เขาจะแสร้งทำเป็นว่าเขาไม่เคยพบพวกเขา ในความเป็นจริงและไม่รู้จักถังเหรินดวงตาที่เย่อหยิ่งของเย่ซิงหรานได้ปลุกเร้าความภาคภูมิใจของเขาเอง วันถัดไปในยามเช้าตรู่ถังเหรินได้ออกเดินทางไปพบกับคณะผู้แทนจากสมาคมช่างตีเหล็ก การแข่งขันของช่างตีเหล็กเริ่มขึ้น หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมนั้นแล้ว เขาจะต้องรีบไปแข่งขันรายบุคคลต่อจากนั้น จะเป็นการแข่งขันแบบทีมในตอนบ่าย ตารางงานของถังเหรินเต็มไปหมด ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีเวลาว่าง เขารีบไปหาเชนเย่ทันที หลังจากฝึกฝนเนตรปีศาจสีม่วง และรับประทานอาหารเช้ากองโต เซนเย่มีตาสัญลักษณ์ของช่างตีเหล็กอันดับ 6 บนหน้าอกของเขา นำขบวนช่างตีเหล็กราวกับแม่ไก่นำลูกไก่ เนื่องจากพวกเขาอายุน้อยที่สุดถังโอเรนและมู่ซือ จึงยืนอยู่ด้านหลังแถว ศิษย์พี่ พวกเราต้องติดตามประทับของเราหรือไม่ ถังอูหลินถามเบาๆ มู่ซือกำลังอวดตัวเอง ย้อมด้วยเฉดสีฟ้าประดับดาวสีขาวโดดเด่น2ดวง แสดงถึงสถานะของเธอในฐานะช่างตีเหล็กอันดับ2 เมื่อเธอไปถึงระดับที่3แล้วมู่ซือจะได้รับตาที่มีแสงสีส้มยามพบค่ำประดับด้วยดาวสีเหลือง3ดวง รูปร่างของค้อนของช่างตีเหล็กจะไม่เปลี่ยนแปลงในตาช่างตีเหล็ก ในฐานะช่างตีเหล็กอันดับ4ตราของถังอูหลินเป็นสีส้มและแสดงดาวสีเหลือง4ดวง ไม่ต้อง พ่อบอกห้ามใส่ป้าย ถ้าเป็นไปได้ซ่อนความจริงที่ว่าเจ้าเป็นช่างตีเหล็กอันดับ4เขาต้องการให้เจ้าอยู่ใน3อันดับแรกเท่านั้น ด้วยวิธีนี้เจ้าจะมีคุณสมบัติสำหรับการแข่งขันขั้นสูงในอนาคต มู่ซือลดเสียงของเธอขณะที่เธอตอบ เฉินเทียนหลินเผชิญหน้ากับเธอได้ยิ้ม น้องสาวมู่ซือ เจ้ายังคงกังวลเกี่ยวกับตำแหน่งของเจ้างั้นเหรอ ไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ช่างตีเหล็กที่ครอบคลุมของเมืองซือไดเคอร์ในภายหลังกัน ขณะที่เฉินเทียนหลินพูดท่าทางหญิงยโสของหญิงสาวก็หายไปราวกับความฝัน รอยย่นบนคิ้วอันบอบบางของเธอเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยน มันค่อนข้างสอพลอ มู่ซือกล่าวว่า ฟังดูเข้าท่า โชคดีนะศิษย์พี่ อาจารย์ของเฉินเทียนหลินเป็นระดับช่างตีเหล็กนักบุญของสมาคมช่างตีเหล็กตะวันออก เขาเป็นรองประธานสมาคมด้วย แต่ทว่าเนื่องจากเขาเป็นช่างตีเหล็กอันดับ7ความแข็งแกร่งของเขาจึงน้อยกว่ามู่เฉินเล็กน้อย เมื่อทราบถึงความสามารถของเขามู่เฉินได้ให้คำสอนบางอย่างแก่เฉินเทียนหลินในอดีต มู่ซือปฏิบัติต่อเขาเหมือนเป็นศิษย์พี่เพราะเหตุนี้ เฉินเทียนหลินหัวเราะขยับสายตาไปที่ถังอูเหรน ทำไมเราถึงพาเจ้าเด็กนี่มาด้วย เพื่อให้เขาสามารถสัมผัสโลกได้หรือไม่ แต่ทว่า เขาสามารถยกค้อนตีเหล็กในวัยของเขาได้หรือไม่ ถังอูเหรนสาปแช่งเฉินเทียนหลินในใจ แม้ว่าเจ้าจะพยายามพูดยกยอตัวเอง เจ้าไม่จำเป็นต้องดูถูกข้า แม้จะรู้สึกขุ่นเคืองถังอูเหรนก็นิ่งเงียบ เพราะเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาให้อาจารย์ของเขา มู่ซือไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งนี้ได้ แม้ว่าเธอจะเลือกเขาตลอดเวลา ทางโอเรนก็ยังอยู่ภายใต้คำแนะนำส่วนตัวของพ่อของเธอ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าศิษย์พี่ ท่านกำลังสงสัยการตัดสินใจของพ่อข้าหรือ อูหลินเป็นลูกศิษย์สายตรงของพ่อข้า ท่านยังคิดว่าเขาไม่สามารถยกค้อนตีเหล็กได้หรือ เฉินเทียนหลินจ้องเขม็ง เขาไม่เคยคาดหวังว่าทางอูหลินจะเป็นลูกศิษย์ของมู่เฉิน หลังจากรวบรวมตัวเอง ร่องรอยของความอิจฉาก็ฉายแววผ่านดวงตาของเขา ราวกับสายฟ้า มู่เฉินเป็นบุคคลที่โดดเด่นในโลกของช่างตีเหล็กของทวีป รวมทั้งบรรดาผู้ที่ซ่อนสถานะของพวกเขา มีช่างตีเหล็กนักบุญไม่เกิน10 คน ในทำนองเดียวกัน ช่างตีเหล็กอันดับ8มีเพียงทั้งหมด4 คน เขาไม่ได้ดีกับมู่ซือ เพราะเขาชอบเธอเท่านั้น ตำแหน่งที่สูงส่งของพ่อของเธอก็ถูกนำมาพิจารณาด้วยเช่นกัน เนื่องจากอาจารย์ของเขาเองเป็นช่างตีเหล็กนักบุญ การได้รับความช่วยเหลือจากมู่เฉินจะเพิ่มโอกาสในการไปถึงระดับที่ใกล้เคียงกันอย่างมาก เป็นเรื่องผิดปกติที่เชื่อว่าเด็กชายอายุ10 ขวบ เป็นศิษย์สายตรงของมู่เฉิน นี่เป็นคนเดียวกับมู่เฉินที่ปฏิเสธที่จะรับลูกศิษย์มาหลายปีแล้ว ในความคิดของเฉินเทียนหลิน บุคคลในตำนานคนนี้ตั้งใจหล่อเลี้ยงและสอนลูกสาวของเขาเท่านั้น ไม่มีทาง เจ้าดูเหมือนเด็กน้อย ข้าจะรอดูการแสดงของเจ้า มุมปากของเฉินเทียนหลินกระตุกขึ้นด้วยรอยยิ้ม แต่ดวงตาของเขาเผยให้เห็นถึงความเกลียดชังของเขา ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงต้องทำตัวแบบนี้ ข้าจำไม่ได้ว่าทำให้เขาขุ่นเคืองเมื่อใด ทางอุรินงงงัน แต่ในไม่ช้าเขาก็เข้าใจว่าอาจารย์ของเขาปกป้องเขาอย่างไร งานที่เขารับมาจากช่องทางพิเศษ มีการเตรียมงานเช่นนี้ เพื่อป้องกันเขาจากสายตาของเหยี่ยวขี้อิจฉา วิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ คือข้าต้องแข็งแกร่งขึ้น เมื่อข้าแข็งแกร่งพอแล้ว ข้าจะแคร์คนอื่นที่อิจฉาไปทำไม การแข่งขันของช่างตีเหล็กจัดขึ้นในโรงยิมเล็กๆใกล้สนามกีฬาเมืองทะเลท้องฟ้า ถังเหรนตัวสั่นเหมือนลูกวัวแรกเกิดเมื่อเขาเข้าไปในพื้นที่ โต๊ะตีเหล็กกว่า100โต๊ะถูกจัดวางอย่างสุดลูกหูลูกตายิ่งกว่านั้น พวกมันทั้งหมดมาจากรุ่นใหม่ล่าสุด โดดเด่นด้วยคุณสมบัติที่เหนือกว่าแบบที่เขามักจะใช้ ประสบการณ์ก่อนหน้าของเขาเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ มาจากตารางขั้นสูงของสมาคม แม้ว่ากลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้าจะขาดบุคคลที่มีอำนาจ แต่ก็ยังมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจอย่างท่วมท้น มีผู้ชมไม่มากนักบนอัศจรรย์สำหรับคนทั่วไปแล้ว ช่างตีเหล็กไม่น่าสนใจ และไม่สำคัญ ผู้คนต่างหลงใหลในการต่อสู้เพื่อจิตวิญญาณ การประดิษฐ์เครื่องจักรกลและสิ่งที่น่าตื่นเต้นอื่นๆมากขึ้น การตีคลื่นลูกเป็นเรื่องที่แห้งแล้งและน่าเบื่อในสายตาของคนทั่วไป เมื่อพิจารณาถึงฐานะของมู่เฉิน เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีนัยสำคัญเกินไป สำหรับเขาที่จะเข้าร่วมแต่ทว่าเวทีเต็มไปด้วยช่างตีเหล็กที่ถังอูหลินไม่รู้จัก สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้น คือพวกเขาทั้งหมดเป็นช่างตีเหล็กระดับ 5 ขึ้นไป เชนเย่ได้อธิบายให้เขาฟังแล้วว่า รอบแรกจำเป็นต้องมีความชำนาญในการปรับแต่งร้อยกัน ตราบใดที่เขาหลอมได้เหมือนปกติ เขาจะผ่านไป ถังอูหลินไม่รู้สึกกดดันเลย เนื่องจากเขาเป็นช่างตีเหล็กอันดับ 4 อยู่แล้ว การแข่งขันรุ่นเล็กจัดขึ้นก่อน เนื่องจากการปรับแต่งร้อยการเป็นกระบวนการสั้นๆ เมื่อโลหะที่จะหลอมถูกส่งขึ้นไปบนเวที ถังอูหลินก็ตกใจ มันเป็นโลหะที่เขาคุ้นเคย และเป็นโลหะที่ใช้ในการสอบช่างตีเหล็กอันดับ 4 ของเขา โลหะเป็นแร่ควบแน่นทองแดงฟ้า ในบรรดาโลหะเกรดที่ไม่ธรรมดา แร่ควบแน่นทองแดงฟ้า เป็นหนึ่งในโลหะที่หลอมยากที่สุด ตามการคาดการณ์ของการแข่งขันรุ่นเล็ก ผู้เข้าร่วมรุ่นเล็กให้ความสนใจดังนี้ วัตถุประสงค์ของเจ้า คือการปรับแต่งโลหะนี้ให้ละเอียดเป็นร้อยกัน ใครไม่ทำตามจะถูกคัดออก ในบรรดาผู้ที่ประสบความสำเร็จจะคัดเลือกผู้ที่ทำดีที่สุดเพื่อเข้าสู่รอบต่อไป ไม่ว่าเหตุการณ์ใด ทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้า ต่างจับตาดูการแข่งขันของรุ่นผู้ใหญ่ เนื่องจากผู้เข้าแข่งขันเหล่านั้นแข็งแกร่งที่สุด ด้วยเหตุนี้ การจัดรุ่นเล็กจึงเรียบง่ายและยุติธรรม อันที่จริง การที่ผู้แข่งขันต้องทำการปรับแต่งร้อยการและควบแน่นทองแดงฟ้า จะทำให้นกกระจอกออกจากนกอินทรีได้ เนื่องจากพวกเขาจะเลือกครีมของพืชผล จำนวนคนที่เข้าสู่รอบที่2จึงไม่มาก อยากรู้ว่าคนจะเข้ารอบต่อไปกี่คน ถังหลินเหลือบมองมู่ซือที่มีโต๊ะอยู่ข้างๆเขา คิ้วของมู่ซือย่น แต่รัศมีของเธอสงบเหมือนแม่น้ำที่ไหล เธอเกือบจะประสบความสำเร็จในการพันการดังนั้น แร่ควบแน่นทองแดงฟ้าร้อยกัน จึงไม่ใช่เรื่องท้าทายสำหรับเธอ เริ่มการแข่งขันได้ หลังจากประกาศจากเวที ช่างตีเหล็กหนุ่มทุกคนที่เข้าร่วม ได้เอาค้อนของพวกเขาออกมา หากเขาไม่เร่งรีบถังอูหลินคงจะใช้ของทางสเตนของเขา แต่เขาจำเป็นต้องลงทะเบียนสำหรับการแข่งขัน แต่ละรายการทันทีหลังจากนั้น เขาจึงใช้ค้อนโลหะสวรรค์อันหนักอึ้งแทน เขาเคาะแร่ควบแน่นทองแดงฟ้า ด้วยค้อนซ้ายของเขาเบาๆ มันออกเสียงโน้ตที่คมชัด3ครั้ง การโจมตีครั้งต่อไปของเขาตามมาหลังจากนั้น ทุบโลหะด้วยกำลังมาก เสียงดังสนั่นไปทั่วโรงยิม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังอูหลินเป็นคนแรกที่เริ่มต้น มู่ซือไม่กังวลเมื่ออยู่ข้างๆเขา เธอคุ้นเคยกับความประหลาดใจของสัตว์ประหลาดตัวนี้ และคาดหวังให้เขามีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ เกี่ยวกับแร่ควบแน่นทองแดงฟ้าแต่ทว่าคนส่วนใหญ่บนเวทีก็ขมวดคิ้ว หน้าผากย่นราวกับลูกพรุนอย่างช่วยไม่ได้ ชายชราผมขาวผู้ร่าเริงขมวดคิ้ว เขาพูดขึ้นว่าเด็กก็คือเด็ก เขาไม่รู้หรือว่าเขาต้องเข้าใจแร่ควบแน่นทองแดงฟ้าอย่างถี่ถ้วน ก่อนเริ่มการหลอม ใครเป็นอาจารย์ของเขา ใช่ ดูจากเสียงแล้ว เขาก็ไม่น่าจะขาดเรี่ยวแรง แต่เขาใจร้อนมาก แต่ข้าเดาว่ามันน่าจะเป็นที่คาดหวัง เมื่อพิจารณาจากอายุของเขา โดยไม่คำนึงถึงความไม่พอใจของพวกเขาในไม่ช้า พวกเขาก็เห็นถังอูหลินตีขึ้นรูปอย่างเต็มที่ ทันทีที่ถังอูหลินเริ่มตีขึ้นรูป เขาจะมองไม่เห็นส่วนที่เหลือของโลกภายนอก เมื่อติดอยู่ในวิสัยทัศน์ของอุโมงค์นี้ เขาจะทุ่มเทความสนใจทั้งหมดให้กับงานฝีมือของเขา เขาล้มเหลวที่จะตระหนักว่าไม่มีใครเริ่มตีขึ้นรูปนอกจากเขาแล้ว แต่ทว่าถังอูหลินได้ปล่อยค้อนทุบลงบนแผ่นแร่ควบแน่นทองแดงฟ้าแล้ว การแสดงออกที่แปลกประหลาดเลื่อนไปทั่วใบหน้าของมู่ซือ ผู้ชายคนนี้ข้าไม่ควรเลือกที่ข้างเขา ช่างตีเหล็กทุกคนมีจังหวะของตัวเอง พวกเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการรบกวนจากภายนอก การยัดเยียดผู้เข้าร่วมจำนวนมากในสนามกีฬาแห่งเดียว เพื่อสร้างพร้อมกันคือการทดสอบการจดจ่อ ถ้ามู่ซือถูกรบกวนแล้วช่างตีเหล็กคนอื่นๆในบริเวณใกล้เคียงจะไม่เดือดร้อนด้วยหรือ ค้อนของถังหลินนั้นว่องไว ราวกับสายลม การโจมตีแต่ละครั้งมีกำลังมากกว่า 600 กิโลกรัม แต่ละครั้งที่ตีเสียงระเบิดดังก้องไปทั่วยิม คลื่นเสียงก็ทะลุทะลวงอากาศ มู่ซือหยุดและนั่งสมาธิเพื่อรอเวลา แม้ว่าการแข่งขันจะมีเวลาจำกัด แต่เธอก็รู้ว่าถังโอหลินจะทำเสร็จในไม่ช้า เธออาจจะรอให้การปรับแต่งร้อยการของเขาเสร็จเช่นกัน ด้วยวิธีนี้การตีขึ้นรูปของเขาจะไม่ส่งผลต่อสมาธิของเธอ มู่ซือสามารถรักษาความสงบของเธอไว้ แต่ก็ไม่สามารถพูดได้เช่นเดียวกันกับผู้เข้าร่วมรุ่นเล็กคนอื่นๆบางคนเลือกที่จะตีเหล็กด้วยตัวเองอยู่แล้ว ความไม่อดทนเช่นนี้จะเป็นความหายนะของพวกเขาในที่สุด อิทธิพลของถังอูหลินก็ปรากฏเป็นข้อบกพร่องในการตีขึ้นรูปของพวกเขา แม้ว่าแร่ควบแน่นทองแดงฟ้าไม่ใช่โลหะที่แข็งที่สุด แต่สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดรูปแบบที่น่ารำคาญก็คือการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เป็นผลให้ถังหลินใช้ประโยชน์จากความสามารถพิเศษของค้อนโลหะสวรรค์ของเขา ทักษะค้อนซ้อนพลัง ด้วยวิธีนี้เขาต้องการตีเพียง100 ครั้งในการปรับแต่งให้ครบ100กัน เขาวางค้อนแล้วยกมือขึ้น พนักงานที่รับผิดชอบดูแลการแข่งขัน วิ่งไปสะดุดสองเท้าของเขาเอง เสร็จแล้วงั้นเหรอ พนักงานดึงป้ายของถังอูหลิน ความไม่เชื่อทำให้ใบหน้าของเขาขุ่นมัว เมื่อเห็นขนาดที่เล็กลงของทองแดง ถังอูหลินถามว่า ข้าสามารถออกไปได้ในตอนนี้ใช่ไหม เจ้าทำได้เมื่อเจ้าทำเสร็จแล้ว แต่เจ้าแน่ใจหรือว่าเจ้าทำการปรับแต่งร้อยการเสร็จแล้ว ถ้าเจ้าทำไม่สำเร็จ เจ้าจะถูกคัดออก พนักงานเตือนอย่างใจดี ข้าแน่ใจว่าข้าทำสำเร็จ ถังหลินตอบโดยไม่พลาดแม้แต่จังหวะเดียว เมื่อพิจารณาถึงอันดับของช่างตีเหล็กในปัจจุบันแล้ว การปรับแต่งร้อยการก็ไม่มีอะไรมากสำหรับเขา ชายชราผมขาวเป็นคนแรกที่พูดออกมาจากเวที นำผลิตภัณฑ์ของเด็กคนนั้นมาที่นี่ ถ้าเขาไม่พ้นเรื่องไร้สาระแสดงว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่น่ากลัวจริงๆ ตอนแรกเขาคิดว่าถังโอรินนั้นหยาบคายและใจร้อนแต่ทว่าในฐานะช่างตีเหล็กนักบุญ เขาสังเกตเห็นเสียงเพลงในการตีค้อนของเขาแต่ละครั้ง ซึ่งเป็นจังหวะที่มันเต้นสม่ำเสมอ มันเป็นจังหวะโดยกำเนิดของช่างตีเหล็ก เมื่อช่างตีเหล็กปรับให้เข้ากับจังหวะของแต่ละคน ประสิทธิภาพของการตีเหล็กจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า แร่ควบแน่นทองแดงฟ้าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปรับแต่งทว่าถังอูหลินยังคงกลั่นกรองมัน ดังนั้นผลลัพธ์จะไม่น่าตื่นเต้นหรือ ต่อจากนั้นพนักงานก็เริ่มนำแร่ควบแน่นทองแดงฟ้าขึ้นบนเวที คนที่นั่งบนเวทีล้วนเป็นผู้มีอิทธิพลในโลกของช่างตีเหล็กในขณะนั้น สายตาของพวกเขามองมาบรรจบกันที่ชิ้นส่วนโลหะ เหมือนแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเล สิ่งนี้แร่ควบแน่นทองแดงฟ้าเป็นโลหะที่สวยงาม เพื่อที่จะตัดสินคุณภาพของมัน เราต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนว่า รูปแบบของมันถูกกระจายอย่างเท่าเทียมกัน และวงแหวนของมันลงสู่ศูนย์กลางได้ใกล้แค่ไหน นั่นคือการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน ตามที่ได้รับตราบใดที่วงแหวนวิญญาณอยู่ตรงกลาง การปรับแต่งร้อยกันก็ประสบความสำเร็จ และลดขนาดเป็นเพียงหลักฐานเพิ่มเติมเท่านั้น ชายชราผมขาวก้มศีรษะลงสำรวจแร่ควบแน่นทองแดงฟ้าอย่างระมัดระวัง เขาถือมันไว้ในฝ่ามือและสัมผัสมันด้วยนิ้วที่อ่อนโยนสัมผัสเม็ดโลหะดวงตาของเขาเป็นประกาย นี่เป็นงานร้อยกันคุณภาพสูงรีบไปหาว่าเด็กคนนั้นเป็นของสมาคมไหน จากนั้นถังอูหลิงได้ออกไปแล้วเท้าพร่ามัวขณะที่เขารีบไปที่สนามทะเลตะวันออก สนามอยู่ไม่ไกลจากจุดหมายต่อไปของเขา เขายังวางแผนเส้นทางของเขาเมื่อคืนก่อนทั้งหมดเพื่อไม่ให้มาสาย ยังมีเวลาก่อนที่การแข่งขันแต่ละรายการจะเริ่มขึ้น ท้ายที่สุดการตีเหล็กของเขาผ่านไปโดยไม่มีปัญหาและเขาเป็นคนแรกที่ทำให้เสร็จนอกจากนี้ตามป้ายทะเบียนของเขาเขาจะเข้าร่วมสนามที่3ของรอบแรกเนื่องจากมีผู้เข้าแข่งขันจำนวนมากสนามจึงถูกรวบรวมด้วยผู้เข้าแข่งขัน50คนการปรากฏตัวสนามที่3หมายความว่าเขามีเวลาพักผ่อนอย่างน้อย1ชั่วโมงเช่นเดียวกับพื้นที่จัดงานอื่นๆสนามกีฬาเมืองทะเลท้องฟ้าได้จัดการแข่งขันที่แยกจากกันแต่จัดขึ้นพร้อมกันด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่การแข่งขันกลุ่มพันธมิตรทะเลท้องฟ้าจะเสร็จสิ้นภายในระยะเวลาที่กำหนดและสามารถรองรับผู้เข้าแข่งขันได้จำนวนมากเมื่อเขาไปถึงสนามกีฬาทางโอเรนก็มุ่งหน้าไปยังพื้นที่เช็คอินเพื่อเริ่มเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันแต่มีร่างหนึ่งขัดขวางเขาเสียงสูดหายใจเย็นดังขึ้นและถังโอเรนเงยหน้าขึ้นเพื่อดูว่าใครยืนอยู่ขวางทางเขา มันเป็นเย่ซิงหรานที่ไร้มารยาทที่จ้องมาที่เขา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ